ไขข้อสงสัย ทำไมหลวงปู่ขาว ท่านจึงเลือกวิปัสสนา แทนที่จะเลือกเอาการเรียนทางตำรา หรือภาคปริยัติ ในครั้งพุทธกาล มีกุลบุตรสองพี่น้อง ได้ศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนา พระภิกษุสองพี่น้องได้ปรึกษากันว่า เมื่อเราบวชแล้ว จะมานั่งนอนกินของฆราวาสของเขาเฉยๆ ดูจะไม่สมควร อันกิจในพระพุทธศาสนามีสองอย่าง คือคันธธุระ การศึกษาท่องบนในคัมภีร์ต่างๆ อันเป็นเนื้อหาธรรมอย่างหนึ่ง กับวิปัสสนาธุระ การปฏิบัติภาวนา เพื่อค้นหาความจริงอีกอย่างหนึ่ง ขอให้เราทั้งสองเลือกเอาคนละอย่าง ต้องตั้งใจศึกษาอย่างจริงจัง ต่างคนต่างเรียนให้จบในแนวทางที่ตนเลือก แล้วจึงค่อยมาพบกัน ฝ่ายภิกษุผู้น้องเป็นผู้เลือกก่อน บอกว่า ผมจะถือเอาคันธธุระ คือการศึกษาเล่าเรียนจากคัมภีร์ และตำรับตำราต่างๆ ภิกษุผู้พี่จึงต้องเลือกอีกอย่างหนึ่ง ได้พูดว่า เออดี เธอยังหนุ่มแน่นอยู่ เรียนไป จะได้มีความรู้ ขอให้เรียนให้จบในตำราทุกเล่มที่มี จะได้มีลาภยศและชื่อเสียง เป็นที่นิยมยกย่องของคนทั่วไป ส่วนพี่นั้นแก่แล้ว ถ้ามัวเรียนตามตำรับตำรา กลัวจะตายเสียก่อนที่จะพ้นทุกข์ พระพี่ชายจึงตกลงใจเรียนฝ่ายวิปัสสนาธุระ คือการมุ่งปฏิบัติ เมื่อตกลงเช่นนั้นแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันไปเสาะแสวงหาอาจารย์ตามแนวที่ตนเลือก ฝ่ายพี่ชาย ฝ่ายพี่ชาย มุ่งหน้าเข้าป่าเขาลำเนาไพรแสวงหาที่สงบสงัด ปราศจากผู้คนพลุกพล่าน ตั้งใจบำเพ็ญภาวนา จนบรรลุถึงจุดสุดยอดของวิปัสสนากรรมฐาน ใช้เวลายาวนานพอสมควร จนจิตใจมั่นคงแข็งแกร่ง ตัดสิ้นขาดจากอาสวะกิเลส สู่วิมุตติหลุดพ้น ภายในดวงจิตดวงใจ สงบราบเรียบ และผ่องใสทั้งกายและใจ ถือว่าจบกิจทางพระศาสนา ฝ่ายพระน้องชาย ก็มุ่งเข้าเมืองใหญ่ เข้าศึกษาในสำนักที่มีชื่อเสียง ได้อาจารย์ที่เป็นปราชญ์ชั้นยอด ศึกษาธรรมะจนแตกฉานทุกเรื่องทุกตอน ศึกษาจนจบตำรา และคัมภีร์ทุกประเภท ถือว่าเรียนจบขั้นสูงสุด มีความเป็นปราชญ์อย่างสมภูมิ กล่าวได้ว่า ไม่มีอะไรจะไม่รู้อีกแล้ว เมื่อสองพี่น้องต่างมั่นใจว่า ตนบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวังแล้ว จึงได้กลับมาพบกัน เมื่อเรียนรู้คนละอย่าง จึงเกิดการประลองกันว่า ใครจะดี จะเก่งกว่ากัน ฝ่ายพระผู้น้อง ได้กล่าวขึ้นว่า ที่พวกเราไปร่ำเรียนศิลปวิทยากันมา จนสำเร็จแล้วนั้น ผมอยากทราบว่า ของใครจะดีกว่ากัน พระผู้พี่พูดว่า วิชาของพี่นี้ จบไตรโลกธาตุสูงสุด จนหมดที่จะศึกษาเล่าเรียนแล้ว จิตของเราถึงวิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง พระผู้น้องก็พูดขึ้นว่า ผมก็เรียนเก่งเหมือนกัน เรียนจนจบตำราทุกเล่ม และเรียนจนหมดความรู้ของอาจารย์ ถือว่ารู้แจ้งจบในพระธรรม ในพระพุทธศาสนาแล้ว พระสองพี่น้องจึงเกิดการขัดข้องใจ ว่าวิชาของใครดีกว่ากัน จึงได้ตกลงกันว่า เราทั้งสอง ก็ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน เราควรจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ให้พระองค์เป็นผู้ตัดสินเถิด พระองค์จะวินิจฉัยอย่างไรก็ตาม เราทั้งสองต้องยอมรับ พระสองพี่น้อง จึงออกเดินทางเพื่อไปเฝ้าพระพุทธองค์ ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เพื่อกราบทูลให้ทรงวินิจฉัยต่อไป ในระหว่างเดินทาง ของพระภิกษุสองพี่น้องนั้น ฝนตกอย่างหนัก การเดินทาง จึงยากลำบาก เพราะอุปสรรคจากน้ำท่วม พระภิกษุ ผู้พี่ เดินนำหน้า พระภิกษุผู้น้อง เดินตามหลัง เมื่อถึงเวลาน้ำลึกจนท่วมหัว ก็ปรากฏว่า ท่วมเพียงครึ่งข้อของพระผู้พี่ ถ้าน้ำตื้น ก็เดินอย่างแสนสบาย ซึ่งไม่เหมือนกับพระน้องชาย กล่าวคือ ถ้าน้ำท่วมเพียงข้อของพระพี่ชาย แต่กลับท่วมถึงอกของพระน้องชาย ถ้าน้ำตื้น พระพี่ชายเดินสบายมาก แต่พระน้องชาย กลับเดินตกหลุมตกบ่อไปตลอดทาง พระน้องชายเดินทางด้วยความลำบาก ทุลักทุเล ผ้าสบงจีวรเปียกปอนต้องยกกลดยกบาตรไว้เหนือศีรษะ เมื่อไปถึงพระเชตวันมหาวิหาร พระภิกษุทั้งสองพี่น้อง ได้พักผ่อนพอสมควรแล้ว ก็ได้เข้าเฝ้า เพื่อฟังพระพุทธวินิจฉัย พระพุทธองค์ตรัสว่า ก่อนจะตอบข้อสงสัย ตถาคตจะขอถามอาการที่พวกเธอเดินทางมาเป็นอย่างไร ลำบากไหม พระผู้พี่ตอบว่า ไม่ลำบากเลย ร่มเย็นตลอดทาง พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสถามพระน้องชาย แล้วเธอล่ะ ลำบากไหม พระน้องชายตอบว่า เกล้ากระหม่อมลำบากเหลือเกิน ต้องลุยน้ำ ต้องตกหลุมตกบ่อ ผ้าเปียกปอนหมด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามต่อไปว่า ทำไมเมื่อมาด้วยกัน จึงไม่เหมือนกัน คนหนึ่งสบาย อีกคนหนึ่งกลับทุกข์ พระภิกษุสองพี่น้องกราบทูลว่า เกล้ากระหม่อมไม่ทราบดอกพระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์โปรดแสดงธรรม ให้เกล้ากระผมเข้าใจด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม โปรดพระภิกษุทั้งหลาย ณ ที่นั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย คนไม่มีกิเลสตัณหา ไม่ได้อุ้มกิเลสมา ย่อมเป็นคนเบา เหยียบน้ำก็ไม่เปียก เดินก็สบาย ไม่ทุกข์กาย ส่วนคนที่มีกิเลสหยาบ ตัณหามากมาย จนไม่มีโกดังที่จะเก็บใส่ เอาไว้ที่ไหนก็เต็ม คนนั้นเป็นคนหนัก เหยียบน้ำก็เปียก เดินไปก็จม แสนลำบาก น้ำเกือบจะท่วมตาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพี่หรือภิกษุน้อง ใครฟูใครจม พระภิกษุสาวกกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ทราบแล้ว พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ปัญหาที่พวกเธอตกลงไม่ได้นั้น ทราบแล้วหรือยัง คนเรียนแต่ไม่ปฏิบัติในพระธรรมวินัย กับคนเรียนสมถวิปัสสนา ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนกำจัดอวิชชาออกจากดวงใจแล้ว ดวงใจก็ใสสะอาด พี่เก่งหรือน้องเก่ง พี่ฟูหรือพี่จม น้องฟูหรือน้องจม ด้วยนิทานอุทาหรณ์ข้างต้น หลวงปู่ขาวท่านจึงเรียนด้านปริยัติพอเป็นพื้นฐาน แล้วก็มุ่งปฏิบัติสมถวิปัสสนา เพื่อลดละกิเลส พาจิตไปสู่ความหลุดพ้น ดังนั้นท่านจึงยอมขัดคำสั่งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งสมเด็จท่านเข้าใจจึงยอมตาม โอวาทธรรม หลวงปู่ขาวอนาลโย ผู้อื่นไม่ได้ทำจิตของเราเศร้าหมอง หรือผ่องแผ้ว เราเองเป็นผู้ทำให้จิตของตนเศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ท่านทรงเป็นผู้บอกทางให้เท่านั้น กิเลสคือโลภ โกรธ หลง มันคอยชวนคนให้ทำผิดตลอดเวลา คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรม ย่อมไม่รู้จักมัน หลงเชื่อมัน ทำตามมัน มันก็พาให้ไปพบทุกข์ จริตของคนที่มีราคะมาก ให้อาศัยพิจารณาอสุภะ อสุภัง ให้เห็นความเปื่อยเน่า จะอิจฉาระอาใจ เบื่อหน่าย ถอยจากความกำหนัดได้ แก้โทสะให้มีเมตตา แผ่เมตตาบ่อยๆ มากๆ ยืนเดินนั่งนอน มันก็อ่อนลงเอง แก้โมหะความหลง ให้ใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรองชำระจิต ทุกชีวิตเกิดมาเพียงเพื่อจะเกิดแล้ว ก็ตายลงไป หลายคนใช้ชีวิตเพียงเพื่อตัวเองไปวันๆ แต่จะมีสักกี่คนที่จะคิดทำเพื่อคนอื่น อย่างน้อยเพียงเพื่อสักวันหนึ่ง โลกจะได้จารึกจดจำในความดีของเรา การปฏิบัติธรรมนั้นไม่มีโทษ มีแต่คุณ คือจิตไม่ขุ่นมัว จิตผ่องใส จิตเบิกบาน จะยืนเดินนั่งนอน ก็มีความสุข ไม่มีความทุกข์ จะเข้าสู่สังคมใดๆ ก็องอาจกล้าหาญ การทำความเพียร เมื่อสมาธิเกิดมีขึ้นแล้ว จะไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความเกียจคร้านต่อการงาน ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม จากนั้นก็เป็นปัญญาที่จะมาเป็นกำลัง เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ จะเรียนทางโลกก็สำเร็จ จะทำทางธรรมก็สำเร็จ พระพุทธเจ้าท่านจึงสั่งสอนอบรม ให้เกิดให้มีขึ้นมา เบื้องต้นตั้งแต่ศีล ศีลเป็นที่ตั้งของสมาธิ สมาธิเป็นที่ตั้งของปัญญา ไม่ว่าศีล สมาธิ ปัญญา เป็นทางมาแห่งวิมุตติ คือความหลุดพ้นด้วยกัน